ครับ วันนี้พวกเราจะพามาเที่ยววัดแสนสุขนะครับผม วัดแสนสุขตั้งอยู่ที่ถนนสายสองเลียบหาดบางแสนนะครับ
ครับผม
วัดนี้มีจุดเด่นอยู่ที่คือมีรูปปั้นสวรรค์นรกนะครับ ไปไปดูนรกกัน
ถูกต้องครับไป
เราจะพาไปนรกกันนะ
ตามมาครับ stop ดิ stop ดิ เป็ดอะเป็ด
อายุไหมเนี่ย
เฮ้ยอยู่ถ่ายดูสิดิ ไม่ได้ ต่อ
นี่ครับ
พาเข้าสู่นรกครับผม
เริ่มเข้าสู่นรกแล้วครับ ตามมาครับ
นรก ใครที่ทำบาปที่ต่างๆไว้ก็ดูเองแล้วกันนะครับ ว่าทำบาปอะไรไว้ก็ควรจะได้อย่างนั้นครับผม ไปมาดูกันเลย
รายละเอียดต่างๆนะครับ เริ่มจาก
รูปแรกนะครับ รูปนี้คือผู้คบชู้ผิดประเวณีนะครับจะถูกลงโทษนรกเป็นเปรตไก่
ตามมาครับ
ไปทำไว้จะดูไว้นะครับ
หัวเป็นไก่นะครับแต่ตูดยังเป็นคนอยู่นะ
ส่วนส่วนรูปนี้นะครับ บุคคล ที่เบียดเบียน
ทำให้ผู้ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
นะครับ
กลายเป็นอย่างเงี้ยเปรตหมาเนี่ย
เป็ดหมาครับ
นะจ๊ะ
ครับผม
ตัดก่อนตัดก่อน
และนี่ครับ
คือ ยมทูตนะฮะ ตอนนี้เป็นรูปจำลองของนรกนะฮะพญายม แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
ครับผม
เปิดดูบัญชีนะฮะใครทำดีให้ไปสวรรค์นะครับ
เปิดดูบัญชี ครับผมครับ
ครับไปดูต่อครับ โทษของการทำแท้งนะครับ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือว่า รู้เห็นนะฮะในการทำแท้งก็จะโดนอย่างนี้ครับ
แทงใส่น้ำเหรอคุณหมอ
อืมนั่นแหละครับ กล้องซูมนะครับขอซูม ใกล้ๆนิดนึงนะฮะ เผื่อจะกลัวๆกันบ้างนะครับ
บางคนก็ไม่น่าจะกลัวบางคนอาจจะชอบด้วยซ้ำ
บางคนรู้ว่ามีโทษอย่างนี้แล้วไม่กลัวด้วยซ้ำนะฮะโอเคครับ
<laughs> ครับผม
ดูรูปต่อไปแล้วนะครับ
โทษต่อไปครับผม
เก็บภาพไว้ดูก่อนนะครับ
นี่ก็เป็นโทษของการ ที่แบบนอกใจสามีฮะฆ่าผัวอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะโดนอย่างนี้นะครับ สำหรับ นางโมลากากี หญิงสองใจนะฮะ
ครับผม
รู้สึกผมจะใส่ลมมากนะฮะ
พูดพูดพูดในห้องแค้นส่วนตัวนะครับ
พูดถึงเรื่องของตัวเองมากเลยฮะ
ส่วน รูปปั้น รูปนี้นะครับ
โทษของการผิดประเวณีนะฮะ
เกี่ยวกับ
ฆ่าปิดปากอะไรอย่างเงี้ยสั่งฆ่า พวก
ครับผมมาถ่ายใกล้ๆนะครับ
เข้ามาใกล้ครับกล้องครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ให้เห็น
สังเกตหอกนะครับเขาจะทิ่มไปตรงไหนนะ
ผมจะเจ็บมากนะครับ
รูปทุกรูปจะโดนที่อวัยวะเพศตลอดเลยนะครับ
ฆ่าปิดปากสั่งอุ้มอะไรประมาณนี้นะฮะ
เดินมาครับ
รูปที่สี่ครับ Follow me follow me
คนที่ชอบโกงคนอื่น ขี้โกงขโมยของนะครับโดนกาจิกเข้าที่ตาครับ
ครับ
โกงส่วนไหนก็โดนส่วนนั้นนะครับ ขโมยของก็โดนจิกที่มือ ขโมยอย่างอื่นก็โดนจิกไปตามที่ที่เห็นอย่างเงี้ยครับ ไม่น่าทำครับ
ถ้าโกงถ้าโกงข้อสอบนี่โดนตรงไหนครับ
บาป โดนทั้งตัวครับโดนโกงข้อสอบครับผม
รูปต่อมานะครับ เป็นรูปที่คนกำลังโดนทิ่มหลังนะครับ รูปนี้คือการหักหลังเพื่อนครับ ไม่ซื่อตรงต่อหน้าที่
คุณ
ไม่ใช่เฉพาะเพื่อนนะฮะ
คุณโทนทำบ่อยครับงี้ใช่ไหมครับคุณโทน
ครับผม
หักหลังแฟนอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ จะโดนนี่นะครับ
ผมว่าไม่ต้องลงนรกคุณโทนโดนเมียทำนะครับป่านนี้
เอาหอกทิ่มหลังนะครับ
ที่มาของเพลง
เพลงอะไรครับคุณหมอ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนะครับ
โอ้โหคมมากครับขอบคุณมากครับผม
ขอ intro หน่อยครับ
ตามมาเลยครับกล้องครับ
รูปสุดท้ายนะครับ
เหมือนเดิมครับทำแท้ง
โทษของการรีดลูกออกนะครับ จะได้รับผล การลงโทษ อย่างนี้นะครับ
โดนรีดทองครับริว ตอนนี้ผมสัมผัสถึง เด็ก เขาพยายามจะบอก พอเหอะเดี๋ยวผีหลอก
อ่ะครับครับผม
ตอนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวงมากเลยนะครับ
ครับนี่คือ คนที่ทำผิดศีลแบบเที่ยวตามผับตามบาร์ครับตามเบอร์ด็อก
เที่ยวละเริงนะฮะ
ครับ
บีชิค bad boy ครับผมก็
สถานที่เริงรมย์ต่างๆนะครับ
จะโดนอย่างเงี้ยครับ
ดังภาพครับ ตามมาครับ
ข้อต่อไปครับผม ข้อนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักว่ามันคืออะไรครับ
ครับ ครับตามตามมาดู ข้อต่อไปนะครับ
ต่อไปนี้ก็ เป็นการเสพยาเสพติดชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าหญ้าหันษาครับหรือกัญชานี่เองครับผม
ยาหันษา
พวกที่สูบกัญชาฟังไว้นะครับ เป็นดังภาพ
ผมควบคุมได้ ผมเอามันอยู่
ผมเอาอยู่ครับผม
ผมเอาอยู่ครับ
ผม control ได้
ครับผม
ครับ ก็จะรับอย่างนี้ครับ
ดังภาพครับ
พี่เสกบอกแล้วนะครับเอาไม่อยู่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ไป
Come on
ตามมาครับ ไปดูภาพต่อไปเลยครับ รูปต่อไป
นี่ครับคือคนที่ไม่บริจาคทำบุญทำทานนะครับ
ครับ
เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ครับก็ ตายไปก็จะมาเป็นขอทานอยู่ในนรกครับขอส่วนบุญ นางสารครับ
ตามมาครับ แล้วภาพนี้ครับ ตามมาครับภาพนี้ครับ คือบุคคลที่ที่ใส่ใส่ยาคนอื่นวางยาพิษนะครับ จะโดนทั้งภาพนี้
นี่พี่ตูนก็ไวพี่ตูนพี่ตูนก็ข้อนี้เต็มๆเลยครับ
หนังเพลงพี่ตูนครับ
เพลงอะไรครับ
ยาพิษไงครับ
โอเคครับผม
ขอ intro สักนิดได้ไหม
ตามมาดูครับภาพต่อไป
<laughs> ตามไปเลยครับกล้องครับ
ภาพต่อไปนะฮะ คนที่ทำลายพุทธศาสนา
นี่ครับเอาติดติดพวกกูด้วย โอเคครับติดพวกผมยัง
ครับผม
นะครับ
คนที่เป็นมารศาสนาครับทำลายศาสนาไม่ว่าด้านใดก็ตามครับได้รับโทษนี้ครับ เอามีดฟันคอครับขาเสร็จ
เคยได้ยินเคยได้ยินพระใส่บิ๊กอายไหมฮะ
คอหลุด
เมื่อเช้าดูข่าวมา
ทำไมครับ ทำไมเหรอครับ
รับไม่ได้ขนตางอนใช่
อ๋อ
ครับผม
พระพระพระฝึกซ้อมเต้นโคโยตี้นะเนี่ย
รับไม่ได้ครับศาสนาเสื่อมโทรมเพราะพระพวกนี้ครับ
ศาสนาเสื่อมโทรมไปเยอะครับเดี๋ยวนี้ ครับตามมาดูครับ ภาพต่อไป
ที่ทำเหมือนเป็นคนดีมาก
คนที่ขโมยของผู้อื่นนะครับ
ภาพนี้นะครับ พวกฉกชิงวิ่งราว จะโดนตัดมือนะครับ
จะโดนตัดมือ
คุณเอกทำบ่อยใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ทำครับโดนทำครับโดนกระทำประจำครับ
อ๋อเมื่อ อ๋อครับผมโดนขโมยหัวใจทุกวันเลยครับ
ครับ มาดูภาพต่อไปครับ
ครับผมเมื่อกี้เราก็ได้เห็นเปรตในรูปต่างๆที่ตกนรกกันมาแล้วนะครับก็คราวนี้เราก็มาดูการทำผิดศีลห้าข้อนะครับเริ่มเริ่มที่ข้อแรกเลยครับคุณบอสครับ
ข้อแรกครับ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิมิ
เขาว่าว่าอะไรครับแปลว่าอะไรครับ
นะครับ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ
ศีลข้อที่หนึ่งครับ นี่ครับโทษก็จะโดนอย่างนี้นะครับ
ถ้าเราทำ ผิดดังข้อนี้เนี่ยเป็นตามรูปนี้เลยครับ
โฟลมี โดนหอกทิ่มเข้าปากนะครับ หรือไม่ก็ โดนกา
นี่ครับ
ลากไส้ออกมากินครับ
ฉก สาวไส้ให้กากินด้วย
ใช่ครับ
กาสาวกินเองนะฮะ
ครับ ตามมาดูครับ
นี่ครับคุณไข่ครับ
โดนตีโดนทุบนะครับ โดนฟัน
นี่ครับผมโดนควักหัวใจออกมาครับ เอาออกมาพิสูจน์
ดังอย่างอย่างกับเพลงนะครับ
เหมือนเพลงบางบางครั้งก็เหมือนเพลงเกินไปนะครับชีวิตคนเรา ครับคนที่ฆ่าไก่ครับโดนฟันเหมือนตอนที่ฆ่าไก่เลยครับผม
เห็นดังภาพก็ เอาไปคิดดูครับ
ไม่อยากทำบาปแล้วครับ
เก็บไปคิด การทำ
แต่ผมเคยได้ยินมาว่า
ว่าอะไรครับคุณบอส
ปาณาติปาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
ทำไมครับแล้วไงต่อครับ
ครับผม
แต่ถ้าฆ่าแล้วแกงมาวัดก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับผมไม่เป็นไรพระอิ่มครับ
โอเคครับ
โอเคนะ
มาดูข้อที่สองนะครับ
ไปดูข้อที่สองกันดีกว่า
ตามมาดูเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวกัน ข้อสองคือผิดข้อไหนของคุณบอสครับ
ข้อสองแล้วนะครับ
ลักทรัพย์ลักขโมยครับ
การลักทรัพย์ลักขโมย
เอาเอาภาษาบาลีไหมครับ
เอาภาษาบาลีด้วยครับคุณบอสครับ
อ่าผมลืม
โอเคเอา
อัจฉนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับคุณเอก
อยู่ชัวร์มากเลยอะ
I don't know
นี่ครับการ
มาดูภาพกันดีกว่าครับว่าจะโดนอะไรกันบ้างนะครับ
ตามมาดูภาพครับ
นี่การลักทรัพย์นะครับ
โดนเลื่อย
ปรับตัวครับเหมือนเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์แต่บางครั้งก็ไม่ใช่
โดนแทงโดนกงจักรเนี่ยครับดังภาพครับ
ปั่นหัวครับ โดนหลายอย่าง
ทำในสิ่งดีๆครับ
ชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวครับต้องทำดีครับ
น่ากลัว
อันนี้คือลักทรัพย์ใช่ไหมครับ
ครับ
ไปดูสินข้อที่
ดังภาพครับ
สาม
โดนหอกแทง ดูครับ ครับ ครับกล้องครับตามมาดูนี่ครับ ตามมาดูข้อที่สามกันเลยครับ
ข้อที่สามครับผม การผิดลูกผิดเมียคนอื่นแอบชอบคนอื่น
เยอะครับ
แอบชอบคนอื่นทั้งที่เขามีผัวอยู่แล้ว
ประมาณนี้
เป็นชู้
เป็นชู้เขาว่าง่ายนี่ครับ
ล่อเมียชาวบ้านอะไรอย่างนี้ทั้งๆที่รู้นะฮะแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
กาเมสุมิจฉาจารานะครับ
ใช่ครับไอ้เป็นสิครับ
คุณเจครับ
โดนปีนต้นงิ้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ปีนต้นงิ้วครับ
ดังภาพ
ตายแล้วกู
โดน
ผมนะครับ
หอกแทงครับหมานกกาไล่จิก
ลงถ้าลงมาก็โดนหมากัดนะฮะ
ขึ้นไปก็โดนกาจิกครับ
ถ้าปีนขึ้นไปก็โดนกาอยู่ตรงกลางก็โดนหอกเนี่ย
กล้อง follow ครับกล้อง follow ครับ
ไปไหนไม่ได้ครับ
ผมเป็นคนที่รักเมียผมมากครับรักเมียสุดในโลกครับผมไม่เคยคิดจะผิดผิดข้อนี้เลยครับ
จริงเหรอครับคุณเจ
จริงครับ
โอเคครับ
ครับ
ไอ้ตกลงได้โทรหาเขาหรือเปล่าเมื่อวาน
เมื่อวานโทรไปแล้วไง
เหรอ
โอเคครับ
โอเคไปผ่านครับ
เขารับปะ
รับรับ
แล้วเมียมึงรู้ป่ะ
พอแล้วครับ
โอ้โหอย่างสวยเลยนะ
เมื่อกี้คุณเจยังบอกว่าคุณรัก
แล้วแล้วแล้วเมีย
อ๋อผมผมรักครอบครัวครับผม
ครอบครัว
อ่าโอเคครับ
เป็นคนรักครอบครัวครับ
โอเค
ตามเลยครับกล้องครับ
ลองครับ นี่ลองครับข้อสี่แล้วครับ
ข้อสี่ครับผม
โอเคครับ
ข้อสี่เขาว่าครับคุณบอสครับ
พวกผมโดน
บุคคลที่ประพฤติผิด ในการพูดเท็จนะฮะ
ครับ
พูดโกหกหลอกลวง
โดนหลอกประจำครับ
คุณเอกเจ็บช้ำอะไรบ้างครับ
เยอะครับเจ็บมาเยอะ
โกหก
ผมอดทน
หลอกลวง ปิ้นป้อนตอแหลอะไรประมาณนี้
ผมเอาอยู่ครับ
ไม่จริงจังไม่จริงใจ
ภาพก็มีให้เห็นนะครับ
คุณบอสพอแล้วครับพอแล้วครับไม่เป็นไรครับคุณบอสครับ
ภาพมีให้เห็นนะครับ
นี่ครับจะโดนทิ่มโดนแทงให้เจ็บปวด
กล้องเนี่ยกล้องตามเลยครับภาพ
นะฮะ
ตัวอย่างโดนหอกโดน
เหมือนกับเหมือนกับที่เขาทำให้เราเจ็บอะครับ
แทง
นี่ผมชอบภาพนี้มากเลยรูปนี้มากเลยครับ
ภาพไหนครับครับนี่รูปนี้ครับ
กล้องซูมหน่อยครับเนี่ย
กล้องซูมครับกล้องซูมครับ
โดนแทงที่อกด้านซ้ายครับ
ทะลุถึงหัวใจครับ
ครับ ครับผม
ที่มาของคำว่า
คำว่าอะไรครับ
แทงข้างหน้าทะลุออกข้างหลัง
โอเคครับ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณบอส
ผมจำผมผมจำผิดเพลงนะ
ผมว่ามาต่อข้อห้าดีกว่าครับ
ข้อห้าครับกล้องตามเลยครับ
แล้วมันจะเลยเถิดครับ
รู้สึกผมจำผิดเพลงนะเนี่ย
ครับตามข้อห้าครับมาครับมา เดี๋ยวครับ
กล้องนะครับ
ข้อสุดท้าย
เดี๋ยวแบตหมดแล้วครับ
ข้อนี้ครับคุณบอสพิเศษเลยครับของคุณบอสคนเดียวเลยครับ
สุรา มาระยะระยะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคุณบอสครับ
ใช่นะครับ
สุราเมใช่ไหม
ระยะมัชฌะปมาสถานานะครับ สิ่งเสพติด
เหล้าเหล้าสุรามีอะไร
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมว่าเด็กมอบู
ใช่ครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเลิกได้ก็ควรเลิกครับ
แล้วคุณบอสคุณบอสเลิก
กลางวันกลางวัน
นม
ได้ยัง
นอนครับกลางคืนออก
ร้านนมรอบรอบปั่นผม
ชีวิตพวกผมไม่ใช่ครับ
ผมไม่เคยกินครับเหล้า
สร้างภาพไปหน่อย
ดื่มอย่างเดียว
ผมฉีดเข้าเส้นครับ
ถ้าเราถ้าเราทำผิดข้อนี้นะครับเนี่ยจะเป็นดังรูปนี้ครับ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มกินแทนได้นมอะไรอย่างงี้มีร้านร้านนม
เอาน้ำ เหล็ก
ร้านนมร้านหนึ่ง
น้ำร้อนๆนะครับกรอกปาก
อยากแนะนำร้านนมร้านหนึ่งมากเลย
ร้านอะไรครับผม
เนี่ยถนนข้าวสาร
ทำไมครับ
ไอ้เฟิร์สเฟิร์สอะไรเนี่ยแหละ
อ๋อ the first the first
อ๋อ The The First The First Club
เฟิร์สเฟิร์ส
โอเค
ครับเป็นนม
อ่า
อ่ะร้านร้านนมใช่ไหมครับคุณ
อร่อยครับ ร้าน
ใช่
บอส
นมมิกเซอร์ยี่สิบห้าบาทครับ
ใช่ครับ ผมไปมาสามห้า
ฮะมีมิกเซอร์ด้วยเหรอคุณ
สามห้าครับ
อืม
นั่นไง
อุ้ย
แต่ว่าไอ้เนี่ยช็อกช็อกช็อกอะไรวะช็อกโกแลตปั่นอะ
อ๋อช็อกโกแลตปั่น
โอเคเคมากเลย
ไปครับ
เพิ่มวอดก้าด้วยป่ะ
เพิ่มสองช็อต
ภาพมีดังนี้ครับ ครับแล้วตามมาดูครับตามมาดูภาพต่อไปกันเลยครับ มาดูภาพนี้ครับ ภาพ พระมาลัยเทว เทระนะครับโปรดสัตว์ โปรดสัตว์ในนรกนะครับ
มาลัย มาลัยเทวะเถระ
ครับ นี่ก็เป็นพวก ที่ตกนรกนะครับ พระพระก็มาโปรด สำนึกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วครับ สำนึกตอนนี้ไม่ทันแล้ว ทำอะไรได้ก็ทำนะครับ
ไม่ทันแล้วครับเจ๊ครับไม่ทันแล้วครับ
ทำอะไรได้ทำมาดูครับนี่ เตรียมตัวแล้วครับตามแน่ๆคนนี้ ไปแน่ๆครับ ครับผม
ไม่ทันแล้วครับคุณเจครับมาตั้งแต่รักหลับน้อง
ตามมาครับ
อุ้ย มีชื่อด้วย
ครับตามมาครับ
อันนี้เราเราเราไปตัดออกนะครับไม่เป็นไร
โอเคนะครับ
หรือเปล่า
ก็วันนี้กลุ่มผมก็ขอจบการพามาเที่ยวการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ